เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
ค่อยๆเดินนะ
ค่ะ
นั่งพักก่อน
เป็นภาระพี่เทพตลอดเลย ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่เต็มใจ
กลับมาแล้วเหรอ
พี่ทัศน์มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
พี่ไปทำงานในจังหวัดมา เสร็จแล้วก็เลยแวะมาหา ทำไมเหรอคะ นกรไม่อยากให้พี่มาเหรอ
ทำไมพี่ทัศน์พูดแบบนั้นล่ะคะ
พี่กลับก่อนดีกว่า พรุ่งนี้มีงานเช้า ขอกลับไปเตรียมตัวหน่อย
พี่เทพไม่ไปนากับนกรเหรอคะ
พรุ่งนี้พี่มีงานทั้งวันเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวนกรไปกับจอมเอง นกรเดินไปส่งนะ
จ้ะ
โอ๊ย
นี่ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวพี่ให้จอมเอายาหม่องมาทาให้นะ
ขอบคุณนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่เทพกลับบ้านเถอะ
จ้ะ
รู้สึกว่านกรเนี่ยจะสนิทสนมกับนายธัญเทพคนนี้มากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ ตอนเด็กๆเราเคยอยู่ที่นี่ด้วยกัน พี่เทพเป็นคนดูแลนกรมาตลอดค่ะ
จริงเหรอคะ ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นกรเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ ว่าตัวเองเคยอยู่ที่นี่ เพิ่งจะจำได้น่ะ
แล้วนกรไปเชื่อได้ยังไงว่าคนพวกนี้จะไม่พูดโกหก พี่ว่าคนพวกนี้ไม่น่าไว้ใจเลย
แต่นกรเชื่อนะคะ ว่าเขาไม่ได้โกหก
ทำไมนกรเชื่อคนง่ายอย่างนี้ล่ะคะ ทำไมนกรไม่ไปถามคุณป้า ว่าความจริงมันเป็นยังไง
บางทีคุณแม่อาจจะอยากให้นกรรู้เท่าที่จำเป็นก็ได้ค่ะ แต่เรื่องจำเป็นของคุณแม่ ไม่เคยมีเรื่องของคุณพ่อ กับบ้านทุ่งสวรรค์เลย
เอ่อ แล้วเรื่องที่พี่เคยพูดกับนกรไว้ล่ะคะ เรื่องมั่นนะคะ นกรไว้ยังไง
นกรบอกแล้วยังไงล่ะคะ ว่านกรขอเวลาคิดให้แน่ใจซะก่อน นกรว่าเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไม่พูดก็ไม่พูด
งั้นนกรขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เราไปเที่ยวด้วยกันดีไหม พี่ยังต้องอยู่ทำธุระที่นี่อีกหลายวัน เราขับรถไปเที่ยวด้วยกันใกล้ๆ นกรว่าไงคะ
เอ่อ คือช่วงนี้มันยุ่งๆอยู่นะคะ ไว้โอกาสหน้าดีกว่านะคะ
โอกาสหน้า เพราะไอ้ธัญเทพนั่นใช่ไหม
ดูอารมณ์ดีนะครับพี่เทพ
อืม ตรง ว่าไงมีอะไร
พี่เทพจำเรื่องฟ้าผ่าที่น้ำเมื่อสองปีก่อนได้ไหมครับ
อืม จำได้ น้าออด แกถูกฟ้าผ่าตอนไถนาใช่ไหม แกมีลูกชายสองคนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คนโตทำงานโรงงาน ส่วนคนน้องเนี่ยทำนา เป็นสมาชิกของโครงการต้นกล้าของลุงผู้ใหญ่ด้วยครับ
พี่จำได้แล้ว มีอะไรเหรอ
เมื่อวันก่อน ผมเจอในชาติที่โรงพักอีกเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลุงกับป้ากลับไปก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย ผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
ผู้กองต้องช่วยผมนะครับ พี่ผมมันขโมยโฉนดเอาไปจำนองโดยไม่มีใครรู้เรื่องเลยอะแล้วแบบนี้ผมจะทำยังไงล่ะครับ ไม่มีที่นา แม่กับลุงจะไปอยู่ที่ไหนได้
เดี๋ยวผมขอตรวจสอบหลักฐานดูก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมจะแจ้งไปทันที
คุณครับ
หลีกไป
ไอ้พวกขี้โกง ข้าขอสาปแช่งให้พวกเองล่มจม
มีอะไรสำคัญไหม
ผมเอาสำนวนการสอบสวนมาให้ครับ
เอาไปไว้ที่โต๊ะก่อน
อีกไม่นานนี้ผมก็จะได้ประทานบัตรเหมืองแร่แล้วนะ ผมอยากให้ท่านช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกน้องผมเนี่ยได้เข้ามาซื้อที่ดินแถวนี้หน่อย
ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายก็ไม่มีปัญหาหรอกครับท่าน แต่คนของท่านเนี่ยทำรุนแรงกับชาวบ้านเกินไป
รุนแรงอะไรกัน ผมก็มาขอซื้อที่ดินดีๆ สัญญาก็มี แล้วผมอยากจะช่วยพวกเขาด้วยนะนี่เห็นว่าพ่อเขาถูกฟ้าผ่าตายคาที่นะเนี่ย
ถูกฟ้าผ่า
ยังไงผมขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับ
ได้ครับโชคดีครับ
ชาติ เดี๋ยวแกไปจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยด้วยนะ อย่าให้สาวไปถึงฉันได้เข้าใจไหม
ครับนาย
แล้วไอ้พายทัศน์อีก ตามไปดูทีว่าทำไมมันถึงได้หายเงียบไป ถ้ามันช้านัก ก็จัดการซะเลยเข้าใจนะ
ไพทัศน์ นายคนนี้มาเกี่ยวอะไรด้วย ผมสงสัยนะครับ ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คนพวกนี้สนใจที่บ้านทุ่งสวรรค์ของพวกเราเกินเหตุ
อย่าเพิ่งพูดอะไรออกไปล่ะ พี่จะลองสืบดูอีกที
ครับพี่เทพ เออจริงสิครับ ไอ้เรื่องโครงการประมูลเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
ถ้าไม่มีอะไรพรุ่งนี้ก็คงเสร็จ แต่บอกตรงนะ พี่ไม่ชอบงานแบบนี้เลย มันต้องมีคนได้ประโยชน์มีคนเสียประโยชน์นี่ถ้าเราวางตัวไม่เป็นกลางก็เท่ากับว่าเราเข้าข้างคนผิด
ผมเข้าใจครับพี่เทพ แต่อย่างพี่เทพแล้วผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาครับ
มันก็ไม่แน่หรอก เราอยู่ในที่สว่าง คนที่มันจ้องจะเอาผลประโยชน์จากรัฐมันแฝงอยู่ทุกมุม เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอะไรบ้าง เราต้องระวังตัวตลอดเวลา
ถ้าทุกคนลดความเห็นแก่ตัวลงบ้าง ผมว่า ประเทศชาติเราคงเจริญกว่านี้
เออ แล้วชมพูล่ะ
ไปเก็บของที่บ้านลุงผู้ใหญ่ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนอนที่บ้านคุณหนู เป็นห่วงเหรอครับ
อืม
ผมว่าแล้ว
อืม เป็นห่วงกันสองคนนั่นแหละ เอ้า จ้องทำไม ไปดีกว่าไปแล้ว
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
น้องหนูมีอะไรเหรอคะ
น้องหนูแค่อยากมาให้กำลังใจพี่เทพค่ะ
I miss you so much ค่ะพี่เทพค่ะ
อย่าทำแบบนี้นะครับ
ฉันกำลังดำเนินการให้อยู่
อย่าให้ช้านักนะ เวลาคุณมีจำกัด
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก